หอมสวยจ้ะทุกคน สวยมาก ดูมือค่ะ สวยนะคะ ดูดีๆค่ะ หอมสายพันธุ์ใหม่นะคะ นี่ ผสมสีมาเยอะๆ คนกินระวังด้วยนะคะ นี่ ดูมือค่ะ ดูมือเลยค่ะ หอม เกิดอะไรขึ้นกับหอม หอมมาละสามสิบบาทนะจ๊ะ นี่ เป็นไงล่ะ นี่ดูมือ <laughs>
ดูมือสิครับ ดูมือขายหอม เกิดอะไรขึ้นกับหอม
หอมสวยจ้ะทุกคน สวยมาก ดูมือค่ะ สวยนะคะ ดูดีๆค่ะ หอมสายพันธุ์ใหม่นะคะ นี่ ผสมสีมาเยอะๆ คนกินระวังด้วยนะคะ นี่ ดูมือค่ะ ดูมือเลยค่ะ หอม เกิดอะไรขึ้นกับหอม หอมมาละสามสิบบาทนะจ๊ะ นี่ เป็นไงล่ะ นี่ดูมือ <laughs>
ดูมือสิครับ ดูมือขายหอม เกิดอะไรขึ้นกับหอม
หอมสวยจ้ะทุกคน สวยมาก ดูมือค่ะ สวยนะคะ ดูดีๆค่ะ หอมสายพันธุ์ใหม่นะคะ นี่ ผสมสีมาเยอะๆ คนกินระวังด้วยนะคะ นี่ ดูมือค่ะ ดูมือเลยค่ะ หอม เกิดอะไรขึ้นกับหอม หอมมาละสามสิบบาทนะจ๊ะ นี่ เป็นไงล่ะ นี่ดูมือ <laughs>
ดูมือสิครับ ดูมือขายหอม เกิดอะไรขึ้นกับหอม